สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมากินลูกชิ้นครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามก็ทอดลูกชิ้นพาทอดลูกชิ้นจินนะครับ นี่ครับ ลูกชิ้นแซ่บๆด้วยกันนะครับเนี่ยนะครับ ผม ทอดลูกชิ้นกับน้ำจิ้มนะครับ ผม อ่าอันนี้ มากินทอดลูกชิ้นด้วยกัน อันนี้เอาละ เอ่อ ครับ เอฟ ซี มาเล่นบ้าน มาจากบ้านไหนเนาะท่านผู้ชมฟังไงอีหล่ะ
มาจากหนองหว้าจ้า
บ้านหนองหว่าเนาะหนองหว่านี่มันอยู่เขตแถวกันทรวิชัยกับย่างแถวสารคาม
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
ครับอยู่กะห่างจากบ้านผมบ่กี่กิโลแหละครับ ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละครับน้องเขาดีใจแล้วน้องเขามาเยี่ยมมายามครับเป็น เอฟ ซี ผมมาแล้วครับ <laughs> ขอบใจขอบคุณเขามากๆครับที่เขามาหลินน้ำเนาะเอาอีหลากินเลยล่ะบักลากินไอ้สิกินน้ำเพื่อกันนะโอ้ยหิวหวยห้องมือนี่
อืม
อันนี้ <laughs> โอ้ย ปวดแล้ววะ กินกินครับ อืม ปวดแล้ว อืม อืม มาหาตะกี้เคยมาบ่
มาครับ
อ๋อท่านผู้ชมฟังเนี่ยเคยมาบ่ก่อนล่ะ
เคยครับ
แต่ว่ามาแล้วบ่เห็นมันบ่
แม่นครับ
มาจะโยนจะโยนบ่
แม่นครับ
อืม หาเงินแล้ว อืม จะช่วยด้วย แบบ อืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม อืม เอฟ ซี มื้อนี้ว่า อยากจะบอกซื่อๆนะครับอยากออกกล้อง อยาก อยากออกกล้องอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อืมนี่ครับผู้ใดสนใจแล้ว มา เบิ่งเพิ่นได้ <laughs> เพิ่นมาเรื่อยๆแล้วครับ แต่มาแถวๆนี้ ปัจจุบันน้องวาครับ เมนูลูกชิ้นมันนี่แซ่บอยู่ครับ ผมก็ทอดมาใหม่ๆร้อนๆนะเมื่อกี้นี่ สุดยอดเลย อืม อืม อ่ะ มีหยังไงครับ <laughs> ก็ อายุสักปีแล้วเนาะ ถามจากคนนี้ก่อนเนาะ
สิบสี่จ้ะ
สิบสี่ปีสิบสี่ปีนี่คือเรียนอยู่มสองบ่
แม่จ้ะ
มสองอันนี้สักปีเนาะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่โอ้รุ่นเดียวกันตอนมีน้องเพื่อน
สองครับ
ของ
แม่นครับ
อืม อืม อายุสิบสี่ปีนี่น้องผู้สุดท้ายแล้วหนึ่งอายุสิบสอง คิดว่าจะสมัยเป็นเด็กหน่อย <laughs> อายุสิบสองปี แต่กี่เล่นน้ำมูน้ำพวกโรงเรียนนะ ไล่พากันไล่หยอกกัน สมัยตะกี้ แต่ว่าพ่อเจ้าของใหญ่ขึ้นมาแล้วคิดฮอด <laughs> คิดเห็นเด็กหน่อยคิดฮอดเจ้าของสมัยเจ้าของเป็นเด็กหน่อย <laughs> แต่นี้ ถามมาให้อันอายุปีแล้วผมอายุสามแปดนะครับ แม่นเกิดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า น่าจะปีปีนี้น่าจะอายุสามสิบแปดแล้ว ครับแต่ว่าถ้าถามว่ารุ่นบางคนว่าผมเฒ่าเด้ ครับอืมคนอายุสามแปดบางคนนี่หัวงอกกันเด้ครับ <laughs> หัวงอกอันนั้นเด็กตัวตัวก็ต้องหัวงอกกันเนาะเพราะนั่นนั่น
จ้ะ
เพราะว่ามันเกิดก็แต่วัยรุ่น ไอ้มันแบบ คนมันแก่แล้วนะแบบคล้ายๆว่าก็บ่แก่หรอกแต่ว่าแบบ มันคือมีผมงอกได้นี่ เนี่ย ทุกมื้อนี่ผมงอกมันก็เป็นหลาย <coughs> คนอายุว่าถึงสี่สิบปีกับผมงอกแล้วครับทุกมื้อนี้ อืม บางคนก็เว้าอยู่ว่า เบิ่งคลิปนายอั๋นแบบว่า เป็นหยังคือบ่ผู้สาวมานั่งกินน้ำอยู่ซั่น <laughs> บางคนก็เว้าอยู่ อยากแต่จังหวะครับผม อยากแต่จังหวะอยากแต่อันนี้ อยากแต่บางครั้ง อืม แซ่บอยู่ครับลูกชิ้นก็ได้
เอาเลย
มีอย่างกระเป๋าไปเลยเหรอ ขนาดไป
แซ่บบ่ครับ
แซ่บไอ้แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ ก็คุยไปนั่นแหละ
นานมีผู้สาวไปครับ
ฮะ
นานมีผู้สาวไปครับ
มีผู้สาวไปจ้ะ
ผู้สาว
จ้ะ
แม่นครับ
เคยมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มี เดี๋ยวนี้ไม่ม
เอาใส่ว่าคือสิให้เบิ่งหน้าผู้สาว
ี เตี้ยโอ้ย
เนี่ย
เบิ่งหน้านี่ละเดี๋ยวสิเบิ่ง
งามบ่จ้ะ
หน้าตาก็ได้ ก็พอดูได้
เนี่ย
หน้าตานั่น
สุดยอดเลย
ให้ดู พอดูได้จะให้ดูในโทรศัพท์ อืม วันนี้ค่อนข้างไม่ค่อยลมนะครับวันนี้ อากาศ ปีนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ นะครับ ไปกรุงเทพเพิ่งมาไปดูกรุงเทพก็ อากาศก็พอๆกับกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละ นะครับ
กินไปสูยังยัง
นานกินไหมจ้ะ
กินหรอก
เอ้าผมก็มากิน
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วเลย
กินเลยครับกินเลยครับ
<laughs> อืม มะแจงก็มีครับมะแจง เยอะเลยครับ แจงกินกับ วันนี้ เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามมีความสุขมากครับ <laughs> ทุกๆครั้งนี่ถ้ามาเยี่ยมมายามนี้ผมจะถ่ายไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไว้ เพราะว่ามันจะได้ เผื่อคนดูดูคลิปย้อนหลังจะได้เห็นว่า แบบจะได้จะได้ดีใจไปด้วยนะครับ ก็เลยอยากถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ใครที่มาเยี่ยมมายามผมก็ผมก็ต้อนรับนะครับมาเลยครับ ต้อนรับทุกครั้ง ต้อนรับเสมอครับ ครับยินดีต้อนรับครับ คนที่เข้ามา อยากมาเล่นก็มาได้ครับ ช่วงนี้อยู่บ้านอยู่ตลอด เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี ทางอำเภอสมเด็จมานะครับ มาเยี่ยมมายาม ขอถ่ายรูป เนี่ย อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะครับ เอฟ ซี นี่ที่เราเห็นนี่นะ นั่งกินลูกชิ้นกับผมเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละไม่ไกลกัน ห่างแค่ประมาณสี่ห้าหกกิโล สำหรับบ้านเขา
แม่นครับผมอยากกินต้มไก่ครับ
ต้มไก่
แม่นครับ
อ้ายคือจังมันมีไก่แต่น้อแบบนี้
นั่นดิครับ
มันยังนี่จ้ะ
อันนั้นมันไก่เขาดิ มันไก่เขา อะไรบ้าง
ไก่ในอันบ่มีเด้อครับ
ไอ้บ่เลี้ยงไก่ตัวอยู่นี่
แม่นบ่ครับ
แม่น ไม่เลี้ยงไก่อยู่นี่ เป็นคนที่ไม่ชอบเลี้ยงไก่แต่ว่า เวลา ที่ไก่มากินข้าวนี้ก็ชอบโยนอาหารให้ไก่กินอยู่
ครับ
แต่เป็นคนไม่ชอบเลี้ยงไก่นะครับ อย่างไก่มันฉี่ดูจ้ะ
ครับ
อ่ามันฉี่ดูไก่ก็ไปอีกเรื่อง นี่ยังฝากบอกท่านผู้ชมบอ ล่าไปแล้ว
บ่มีดอกจ้ะ
คลิปนี้ก็ผมจะขอล่าไปแล้วนะครับเด้อ มื้อนี้ก็คือว่าน้องเขามาเล่นน้ำกับผ้าถอดลูกชิ้นสู้กิน กันได้ก็ น้องก็ดีเยอะครับเป็นมาเยี่ยมมายามอ่ะ มันก็เอา ของนั่นของนี้มาฝากอยู่นะครับ ซื้อของมาฝากด้วยก็ดีอยู่ น้องเขาก็ดีครับจังไรก็คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับสำหรับ คนเบิ่งนะครับขอขอบคุณมากๆที่เขามารับชม ให้กำลังใจผมนะครับอ่า อย่างนี้ก็ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไป ผู้ใดมาเยี่ยมมายามจะถ่ายเบิ่งอีกครับ <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เออเอ๊ะเดี๋ยวไม่ไม่ยืนนี่ครับเราผมถ่ายขอถ่ายแบบนี้
ฮะ
มานั่ง